หลังจากที่แม่นางซองพุ่งเข้ามาเพื่อโจมตีจัดการศิษย์พี่เลี้ยงนี่ครับตัวเธอนั้นได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีศิษย์พี่เลี้ยงไปแบบว่าไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่ทว่าก็ยังดีที่ศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานนะครับสามารถลบการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ทันพอดี ซึ่งตัวศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานก็ได้ถามกับเธอไปเลย ว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ทำไมลอบโจมตีข้าแบบนี้ได้ข้าไปทำอะไรให้เจ้านั้นไม่พอใจ ซึ่งตัวเธอนั้นก็ได้แบบว่ากล่าวขอโทษนะครับเป็นเพียงแค่การหยอกล้อกันเล่นเท่านั้น และการโจมตีของเธอก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นเพียงแค่การโจมตีฝังเข็มไม่มีผลกระทบอะไรจากการต่อสู้ ถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับเรียกง่ายๆก็คือ เธอนั้นก็อยากจะหยอกนั่นเองนะครับใช้วิธีการที่ผิดไปเล็กน้อยนะครับซึ่งตัวเธอที่มาในวันนี้นะครับก็อยากจะขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับที่ไปใส่ร้ายอาจารย์หญิงของพวกเขา และก็อยากจะมาสนิทสนมกลมเกลียวสานสัมพันธ์ให้พวกเขานั้นได้รู้จักกันมากขึ้นอีกด้วยนะครับแม่นางซองเธอนั้นก็ได้นำเอาสร้อยกำไลข้อมือของเธอนะครับที่มันหักไปแล้วหนึ่งข้างนะครับก็เอามาเพื่อที่จะให้ศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานนั้นซ่อมแซมให้เธอนะครับแต่ศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานถึงแม้ว่าจะตอบปฏิเสธเธอไปว่าไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับแต่สุดท้ายตัวเธอก็ไม่สนใจนะครับยื่นให้แล้วก็เดวิ่งหนีออกไปเลย และก็อีกไม่นานตัวเธอนั้นจะกลับมาเอาสร้อยข้อมือคืนแน่นอนนะครับเรียกง่ายๆก็คือในตอนนี้เธอนั้นก็รู้สึกว่าจะชื่นชอบในตัวศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับก็พยายามที่จะมาจีบศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝันแล้วในตอนนี้ ส่วนทางด้านของพระเอกนะครับถึงแม้ว่าพระเอกเองก็จะไม่สามารถผ่านการทดสอบแรกไปได้นะครับการรวบรวมพลังจิตเพื่อสลักตัวอักษรลงในแผ่นหินวิญญาณนั่นเองนะครับแต่ว่าในความแข็งแกร่งความสามารถของพระเอกในครั้งแรก ตัวเขานั้นก็ยังไม่สามารถทำมันได้นะครับแต่เรื่องนี้พระเอกนั้นก็ไม่ได้เป็นกังวลอะไรอยู่แล้วนะครับเนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นก็มีผู้ติดตามสุดแข็งแกร่งก็คือไทนิวนั่นเองนะครับไทนิวมีความสามารถระดับพลังที่อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ 5 แล้ว ในพลังความสามารถของไทนิวในตอนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่ตัวเขานั้นจะสามารถรวบรวมพลังจิตสลักตัวอักษรลงในหินวิญญาณระดับสูงได้แน่นอนนะครับตัวพระเอกเองจึงได้ส่งไทนิวลงไปแทนนะครับในตอนนี้ไทนิวนั้นก็ได้ทำการรวบรวมพลังจิตวิญญาณทั้งหมดของเขานะครับเพื่อทำการระเบิดพลังของเขาออกมา ในการรวบรวมพลังจิตทั้งหมดเพื่อทำการแกะสลักหินวิญญาณนะครับเป็นตัวอักษรนะครับซึ่งไทนิวก็ไม่ได้เขียนเป็นตัวอักษรนะครับก็ได้เขียนเป็นรูปหัววัวนะครับแต่เนื่องด้วยที่ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแสนเข็ญในด้านทรัพยากรมากมายว่าจะเป็นของเหลววิญญาณที่พระเอกนั้นมอบให้ไทนิวในการแกะสลักแล้วก็ใช้พลังจิตวิญญาณในครั้งนี้นะครับจึงทำให้ไทนิวก็เลยสามารถทำการรวบรวมพลังจิตทั้งหมดของเขา และก็แกะรูปสลักบนหินวิญญาณนี้ได้นะครับเป็นรูปหัววัวก็คือสัญลักษณ์ประจำเผ่าอารยชนของพวกเขานั่นเองนะครับและแล้วไทนิวก็เลยสามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้นะครับซึ่งไทนิวก็แทบที่จะหมดแรงกันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ จึงทำให้เหล่าผู้คนที่ได้มารับชมร่วมเข้าการทดสอบนี้นะครับได้เห็นพลังความแข็งแกร่งของไทนิวก็ไม่คิดเลยนะครับว่าไทนิวจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ เพราะเนื่องโดยที่ไทนิวก็เป็นคนที่2นะครับที่สามารถผ่านเข้าไปสถาบันหยินหยางนี้ได้เป็นคนที่2ในปีนี้เลยนะครับหลังจากที่ไทนิวสามารถผ่านการทดสอบของสถาบันหยินหยางไปได้นะครับพระเอกก็เลยได้พาไทนิวขึ้นไปหาอาจารย์ผู้ที่อยู่หน้าประตูนั่นเองนะครับซึ่งอาจารย์ผู้นี้ถึงแม้ว่าไทนิวนั้นจะสามารถผ่านการทดสอบได้ก็ยังจะไม่ให้สามารถเข้าไปได้ง่ายนะครับแถมก็ยังได้ยื่นข้อเสนอให้แก่พระเอกอีกถ้าเกิดว่าพวกเจ้าอยากสามารถเข้าไปร่วมสถาบันหยินหยางของข้าได้ข้าก็จะเปิดประตูให้แก่เจ้าแต่เจ้าจะต้องนำยาวิญญาณ 3,000 ต้นเพื่อมาแลกกับการเปิดประตูในครั้งนี้ก่อนนะครับซึ่งพระเอกที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่อยากจ่ายไปนะครับแต่เพื่อที่จะเข้าไปให้ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายอยู่ดีถึงแม้พระเอกนั้นจะได้จ่ายไป 3,000 ต้นไม้วิญญาณแล้วนะครับแต่ทว่าก็ไม่ใช่อย่างที่พระเอกคิดนะครับเนื่องโดยที่มันก็เป็นเพียงแค่ค่าจ่ายของไทนิวเท่านั้นนะครับไทนิวเป็นคนที่สามารถผ่านการทดสอบได้โควต้ามันก็เลยมีเพียงแค่1สิทธิ์นะครับพระเอกถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปก็ต้องเข้าร่วมบททดสอบเท่านั้นและถ้าเกิดว่าผ่านบททดสอบได้ก็มาจ่ายอีก 3,000 นะครับถึงจะสามารถผ่านเข้าไปได้อีกคนหนึ่งนะครับคือแบบว่าอาจารย์คือโคตรปั่นเลยนะครับในตอนนี้ถึงแม้พระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะไปร่วมบททดสอบอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่าตัวเขานั้นคิดว่าจะสามารถผ่านการทดสอบได้ในการสลักอักขระลงไปในหินวิญญาณระดับสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะทำได้จริงๆมันก็ต้องใช้ของเหลววิญญาณเยอะนั่นเองนะครับก็เปลืองทรัพยากรมากมายในการเข้าร่วมบททดสอบในครั้งนี้นะครับพระเอกจึงหาวิธีที่จะแบบว่าอ้อนวอนไกลเกลี่ยกับท่านอุโสนะครับแต่ถ้าว่าพระเอกถึงพูดอะไรยังไงก็ไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับแถมมันก็ยังมีเหล่าผู้ร่วมบททดสอบนะครับก็ถามประกันประท้วงพระเอกอีกถ้าเกิดว่าเจ้าอยากเข้าร่วมสถาบันหยินหยางเจ้าก็ต้องใช้ความสามารถของเจ้าสิซึ่งในตอนนี้ก็มีไทนิวนะครับปาประกาศบอกทุกคนถ้าเกิดว่านายน้อยของข้าเอาจริงรับรองว่านายน้อยของข้าน่าจะสามารถผ่านการทดสอบได้แน่จึงทำให้พระเอกที่แบบว่าไม่สามารถทนฟังได้นะครับสุดท้ายก็เลยต้องยอมเข้าร่วมการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับในครั้งนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับพระเอกนั้นก็ได้เอาจริงโดยการใช้กระดาษเช็ดตูดของอาจารย์เฉาเฟยอยู่นะครับมันก็เป็นกระดาษวิชานำโชคของอาจารย์เฉาเฟยอยู่ที่ให้พระเอกมาในการหลอมรวมพลังจิตวิญญาณเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองมีพลังจิตที่แข็งแกร่งขึ้นสลักอักขระบนหินวิญญาณระดับสูงนี้ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแสนเข็ญนะครับกินพลังงานของเร็วที่พระเอกได้มาไปเยอะพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถทำมันสำเร็จจนได้อยู่ดีนะครับสามารถแกะสลักอักษรลงบนหินวิญญาณระดับสูงนี้ได้นะครับแต่มันก็หมดแรงแบบแทบที่จะไม่มีแรงเดินแล้วในตอนนี้นะครับจึงทำให้เราผู้คนที่มาร่วมบททดสอบนี้นะครับพวกเขาเองก็ต่างประกทึ่งเลยนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถได้ถึงขนาดนี้แถมยังคิดว่าพระเอกนั้นเป็นคนร่ำรวยอีกนะครับเนื่องโดยที่ใช้ของเหลววิญญาณแบบว่าโดยที่แบบไม่ประหยัดเลยนะครับหมดไปเกือบ50 ขวดเลยในการทดสอบในครั้งนี้นะครับจนท้ายที่สุดแล้วนะครับอาจารย์ผู้คุมสอบยอมให้พระเอกนั้นเข้าไปในสถาบันหยินหยางนะครับก็เป็นเพียงแค่คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับเพราะเราคนที่มาร่วมบททดสอบหลายร้อยคนนะครับก็ไม่มีใครที่จะสามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้เลยนะครับผ่านเข้าไปได้เพียงแค่3คนเท่านั้นแต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะสามารถเดินเข้าไปที่สถาบันหยินหยางได้นะครับอาจารย์ผู้คุมสอบก็ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่พระเอกหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นอยากรับรู้ความลับของสถาบันยินหยางแห่งนี้นะครับก็ให้พระเอกนั้นจ่ายยาวิญญาณมาให้เขาอีก 100 ต้นตัวเขานั้นจะบอกความลับทั้งหมดให้แก่พระเอกเลยนะครับพระเอกก็แบบว่าไม่ยอมนะครับเนื่องด้วยที่เสียไปเยอะแล้วนะครับเสียไปเกือบหมื่นต้นแล้วพระเอกก็เลยไม่ยอมเลยนะครับแต่ว่าก็ลดให้นะครับเหลือ10ต้นเท่านั้นถ้าเกิดว่าเจ้าอยากรู้ข้าจะบอกเจ้าแน่นอนสุดท้ายพระเอกก็เลยต้องยอมจ่ายไปอยู่ดีนะครับให้ยาวิญญาณแก่อาจารย์ผู้คุมสอบไปเพิ่มอีก10ต้นนะครับและแล้วในตอนนี้พระเอกก็สามารถรับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับซึ่งอาจารย์ผู้คุมสอบก็ได้กล่าวบอกพระเอกว่าที่จริงแล้วความลับที่พวกเจ้าน่าจะสามารถเข้าไปในสถาบันหยินหยางได้พวกเจ้าก็เพียงแค่จ่ายยาวิญญาณให้แก่ข้า 3,000 ต้นเท่านั้นพวกเจ้าก็มีสิทธิ์เข้าร่วมสถาบันยินหยางได้แล้วนะครับคือพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับแบบว่าแทบที่จะแบบกระโดดถีบอาจารย์นะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้ก็ถูกอาจารย์ผลักเข้าไปในสถาบันยินหยางก่อนนะครับส่วนทางฝั่งของแม่นางซือจิงอีนะครับก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอนั้นก็จะกลายเป็นศิษย์ระดับสูงแล้วนะครับเนื่องด้วยที่ตัวเธอนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเธอรู้เพียงแค่ว่าเธอนั้นก็ถูกลบเลือนความทรงจำไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถจดจำความทรงจำเดิมได้ไม่รู้แม้กระทั่งพระเอกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าศิษย์พี่คนอื่นอีกด้วยเธอนั้นก็ได้ถูกแยกมาเป็นศิษย์ชั้นในของสถาบันยินยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าพระเอกรู้พระเอกไม่ยอมแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของพระเอกนะครับหลังจากที่ได้เข้ามาในสถาบันยินยางแล้วนะครับก็คิดว่าจะโวยวายแต่สุดท้ายก็โวยวายไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์ผู้คุมสอบได้ทำการปิดปากพระเอกเอาไว้นะครับมัดมือมัดเท้าให้พระเอกนั้นกระโดดไปเลยนะครับในตอนนี้ก็มีเพียงแค่ไทนิวนะครับที่สามารถพูดได้เพียงแค่คนเดียวแถมอาจารย์ผู้คุมสอบก็ยังได้กล่าวบอกพระเอกและก็ไทนิวนะครับว่ามีทั้งหมด3คำถามที่จะต้องถามเขาได้ถ้าเกิดว่าเลย3คำถามนี้ไปนะครับตัวเขานั้นก็จะต้องจ่ายเงินมาเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเงินในที่นี้ก็คือย่าวิญญาณนั่นเองนะครับทุกๆคำถามก็จะต้องเพิ่มย่าวิญญาณถ้าเกิดว่าเลย3คำถามนี้ไปแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นถูกปิดปากเอาไว้นะครับพระเอกก็เลยแบบไม่สามารถพูดอะไรได้จะถามอะไรก็ถามไม่ได้นะครับไทนิวก็เลยพูดกับอาจารย์ไปแทนนะครับว่าข้านะมีนามว่าไทนิวนะคืออาจารย์ก็แบบตอบกวนตีนไปนะครับข้าก็รู้แล้วว่าเพราะว่าเจ้านะมีรายชื่ออยู่ในสถาบันแห่งนี้แล้วยังไงล่ะนะครับแถมอาจารย์ก็ยังคิดว่าอันนี้ก็ยังเป็นคำถามของไทนิวอีกด้วยนะครับสุดท้ายก็เลยแบบเหลือเพียงแค่2คำถามที่พระเอกแล้วก็ไทนิวจะสามารถถามเขาได้ในตอนนี้นะครับและหลังจากที่อาจารย์ผู้คุมสอบได้ทำการปล่อยพระเอกแล้วนะครับปล่อยมือปล่อยเท้าพระเอกสามารถพูดได้ในตอนนี้พระเอกก็ถึงแบบเกือบขึ้นนะครับแต่ขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าขึ้นไปก็อาจจะผิดกฎของสถาบันนะครับพระเอกนั้นจึงได้ถามคำถามแก่อาจารย์ผู้คุมสอบอีกหนึ่งข้อนะครับและคำถามนั้นก็คือแม่นางซือจึงอีนั้นเธอนั้นอยู่ในสถาบันยินหยางแห่งนี้หรือเปล่าซึ่งอาจารย์ผู้คุมสอบก็ตอบคำถามพระเอกไปเพียงแค่คำเดียวนะครับคือแบบว่าตอบว่ามีนะครับพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับปวดหัวเลยนะครับถ้าเกิดเป็นผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับอาจารย์คือปั่นประสาทเกินนะครับสุดท้ายพระเอกเลยต้องยอมถามคำถามสุดท้ายคนคนนั้นเธอนั้นอยู่สถานที่แห่งไหนนะครับแต่อาจารย์ผู้คุมสอบก็ได้บอกกับพระเอกไป ในสถานะของพระเอกในตอนนี้เป็นเพียงแค่ศิษย์ใหม่เท่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถามถึงที่อยู่ของบุคคลที่มีสถานะที่สูงกว่านั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยจากการถามคำถามของอาจารย์ไปทั้ง3ข้อนะครับและหลังจากนั้นนะครับอาจารย์ผู้คุมสอบก็ได้พาพระเอกนั้นมุ่งเดินทางไปหาที่พักของเขานะครับและสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่เหล่าศิษย์คนอื่นพักอยู่นะครับคนอื่นๆที่มาก่อนพระเอกนั่นเองพระเอกก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกเขาในสถาบันยินดานแห่งนี้นะครับและเมื่อท่านอาจารย์ผู้คุมสอบได้พาพระเอกนั้นมาถึงที่พักแล้วนะครับก็ได้มาเจอกับเหล่าศิษย์ทั้งสองนะครับศิษย์คนแรกก็มีนามว่าฉินโบเทียนเขาก็ถูกจัดอยู่ในอันดับ7ของสถาบันยินยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้แล้วว่ามีความแข็งแกร่งมากๆส่วนคนที่2เขานั้นก็มีนามว่าช่างกวนก็เป็นคนที่อยู่ในอันดับที่11ของสถาบันยินยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนที่สนิทสนมกลมเกลียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะดูสนิทสนมกันแต่ก็กัดกันบ่อยเหมือนกันนะครับสองคนนี้แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคนและหลังจากที่อาจารย์ผู้คุมสอบนะครับได้พาพระเอกนั้นมาถึงสถานที่พักแนะนำอะไรต่างๆให้พระเอกได้รู้จักแล้วนะครับตัวเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่ในทันทีพระเอกในตอนนี้นะครับที่ได้เห็นศิษย์ทั้งสองนะครับก็อยากจะทำความสนิทสนมกลมเกลียวกับพวกเขาไปแต่ทว่าพวกเขาที่ได้รับรู้นะครับว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่มาจากดินแดนสุสานปีศาจนะครับเป็นดินแดนจิงจูนั่นเองตัวพวกเขาเองก็ไม่ได้ยอมรับความแข็งแกร่งของพระเอกสักเท่าไหร่นะครับเป็นดินแดนที่แบบว่ามีแต่ผู้คนอ่อนแออยู่ในสถานที่แห่งนั้นถึงแม้ว่าพระเอกนั้นก็อยากจะทำความสนิทสนมกลมเกลียวกับพวกเขานะครับพวกเขานั้นก็ไม่ได้ยอมรับในความแข็งแกร่งกับพระเอกแต่อย่างใดและก็ยังแบบว่าเมินพระเอกอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่าอยากได้รับความยุติธรรมจากสถาบันยินหยางแห่งนี้พวกเจ้าน่าจะต้องแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งของพวกเจ้าน่าไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มาเป็นพี่น้องเพื่อนกับพวกข้าแต่อย่างใดจึงทำให้ไทนิวก็เลยแบบว่าเกือบขึ้นนะครับในตอนนี้ไทนิวก็อยากจะเข้าไปซัดหน้าไอ้หนุ่มช่างกวนผู้นี้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับเนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นเป็นศิษย์ใหม่การที่จะมาก่อความวุ่นวายในสถาบันยินหยางแห่งนี้นะครับมันก็ผิดกฎของสถาบันอีกด้วยถ้าเกิดว่าทำไปมันก็จะได้รับผลเสียผลกระทบต่อพวกเขามากเช่นกันนะครับพระเอกจึงได้บอกให้ไทนิวนั้นสงบสติอารมณ์เอาไว้คอยหาวิธีแก้ไขกันในภายหลังนะครับไทนิวก็ถึงกับแบบว่างงในตัวพระเอกเลยนะครับก่อนหน้านี้พระเอกนั้นเป็นคนที่บ้าระห่ำนะครับถ้าเกิดใครท้าสู้ก็สู้หมดนะครับแต่ในตอนนี้ทำไมแบบนิสัยดูเปลี่ยนไปวะนะครับไทนิวก็แบบเซ็งเลยอุตส่าห์ก็อยากจะสู้นะครับในตอนนี้หลังจากที่รุ่งเช้าวันใหม่นะครับพระเอกก็เป็นการเข้าสถาบันศึกษาเป็นครั้งแรกนะครับก็กำลังจะหาห้องเรียนที่ตัวเขานั้นจะต้องไปเรียนอยู่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรียนทฤษฎีนะครับก็ยังไม่เข้าถึงในการปฏิบัติแต่อย่างใดนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นเด็กใหม่นะครับการที่ตัวเขานั้นจะหาห้องเรียนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะต้องเดินทางไปสถานที่แห่งไหนแต่พอจู่ๆทันใดนั้นนะครับมันก็มีสาวสวยคนหนึ่งได้เดินมาอย่างสวยงามอารามแท้แลตะลึงนะครับพระเอกที่เห็นก็ถึงกับแบบว่า ยืนอึ้งอ้าปากค้างน้ำลายแทบหยดออกมาเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่ามันก็มีคนมากมายที่พระเอกน่าจะสามารถทำได้พระเอกก็ไม่เลือกทำนะครับเห็นสาวสวยไม่ได้พระเอกก็เลยแบบเดินเข้าไปจับแขนเธอไว้นะครับแล้วก็ได้ถามกับเธอไปว่าตัวเธอเองพอที่รู้จักห้องเรียนของชินโบเทียนแล้วก็ช่างกวนหรือเปล่าเพราะข้าเองก็กำลังตามหาห้องเรียนยังอยู่ซึ่งตัวเธอก็ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกมากนะครับและก็ได้บอกพระเอกนั้นเดินตามเธอไปเลยนะครับถึงแม้พระเอกในตอนนี้ก็จะพยายามทำความสนิทสนมกับเธอถามเธอว่าเธอน่ะเป็นนักเรียนห้องไหนหรอทำไมเธอน่ะสวยจังมีแฟนหรือยังจะจีบเธอแล้วนะครับเจอกันวันแรกจะจีบเลยพระเอกในตอนนี้จนเธอนั้นก็เลยต้องยอมบอกความจริงแก่กับพระเอกไปนะครับว่าข้าน่ะมีนามว่าฉินเล่าลูและก็เป็นอาจารย์ของพวกเจ้าอีกด้วยพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับยืนสตันเลยนะครับรีบเข้าไปขอโทษอาจารย์ฉินเล่าลู่ไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีความผิดกับอาจารย์ฉินเล่าลู่หรือว่าทำให้เธอนั้นไม่พอใจนะครับมันก็จะเป็นผลเสียในการเรียนของเขาแน่นอนนะครับพระเอกก็เลยรีบวิ่งตามไปขอโทษเธอในทันทีนะครับและหลังจากที่พระเอกและก็ไทนิวและก็อาจารย์ฉินเล่าลู่มาถึงที่ห้องเรียนแห่งนี้แล้วนะครับห้องเรียนของพวกเขาก็มีนักเรียนไม่เยอะมากนะครับเนื่องด้วยที่มันก็มีศิษย์คนอื่นแยกไปตามอาจารย์คนอื่นด้วยนะครับคนที่มาห้องเรียนแห่งนี้ก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ฉินเล่าลู่ทั้งหมดเลยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับหลังจากที่พระเอกนั้นมาถึงผู้คนก็ไม่ค่อยจะชอบพระเอกแต่อย่างใดนะครับเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นคนที่มาจากดินแดนจิงจิวเป็นสุสานปีศาจนั่นเองในความแข็งแกร่งของคนพวกนั้นนะครับก็ไม่แข็งแกร่งมากพอที่พวกเขานั้นจะสามารถยอมรับได้นั่นเองนะครับพวกเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะพอใจที่พระเอกนั้นมาเข้าเรียนในห้องเรียนเดียวกันกับพวกเขานะครับคนที่ไม่พอใจที่สุดก็จะเป็นชินโบเทียนนะครับตัวเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งที่สุดในห้องเรียนแห่งนี้แล้วนะครับเห็นพระเอกมาเป็นครั้งแรกก็ไม่ชอบขี้หน้าพระเอกเลยนะครับแถมพระเอกนั้นก็ยังทำความสนิทสนมกับพี่สาวของเขานะครับพี่สาวของชินโบเทียนก็คืออาจารย์ชินเล่าลู่นั่นเองนะครับแต่ถึงแม้จะเป็นพี่น้องกันก็ตามนะครับแต่ทว่าชินโบเทียนนั้นนะครับตัวเขานั้นก็ยังไม่ค่อยที่จะชอบในตัวพี่สาวของเขาเรียกง่ายๆก็คือแบบกัดกันบ่อยนั่นเองนะครับถึงแม้พี่สาวของเขานะครับหรือว่าอาจารย์ชินเล่าลู่จะบอกว่าห้ามรังแกหรือว่าทำลายพระเอกแต่อย่างใดนะครับแต่พวกเขาก็คงจะไม่เชื่อฟังในอาจารย์ชินเล่าลู่อยู่แล้วก็คงจะหาวิธีในการจัดการแกล้งพระเอกแน่นอนนะครับแถมเมื่ออาจารย์ชินเล่าลู่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วนะครับตัวเขาก็ดูเหมือนว่าจะสัมผัสถึงพลังอะไรบางอย่างในตัวพระเอกได้แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นนะครับตัวพระเอกเองก็ยังไม่สมบูรณ์แบบมากพอนะครับซึ่งตัวเขาเองก็รับรู้นะครับว่าพระเอกนั้นพลังจิตวิญญาณยังไม่เสถียรนะครับเนื่องด้วยที่ใช้ในการดูดซับพลังจากวัตถุดิบอะไรต่างๆมากเกินไปโดยไม่คำนึงถึงการฝึกที่มันดุดันนะครับจึงทำให้ตัวพระเอกนั้นก็เลยแบบว่าถึงแม้จะมีระดับพลังที่สูงในตอนนี้แต่ทว่ามันก็ยังไม่เสถียรมากพอนั่นเองนะครับตัวเขานั้นจึงได้อธิบายอะไรต่างๆแบบลอยนะครับไม่ได้อธิบายให้พระเอกได้รับรู้โดยตรงนะครับแต่ก็อธิบายให้คนอื่นได้รับรู้นะครับว่าการที่จะทำให้พลังจิตวิญญาณนั้นสมบูรณ์แบบได้ตัวพวกเจ้าเองจะต้องทำการฝึกและก็ดูดซับมันโดยตรงเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่าใช้ทรัพยากรมากเกินไปในการฝึกก็จะทำให้พลังจิตของพวกเจ้าน่ะมันไม่เสถียรยังไงล่ะ และหลังจากที่การเรียนในวันนี้มันได้จบลงไปนะครับทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับพระเอกในตอนนี้ก็คุ้นคิดอยู่ในใจคนเดียวนะครับในเรื่องที่อาจารย์ถินได้พูดขึ้นนะครับตัวพระเอกเองก็พอที่จะรับรู้ว่าอาจารย์ถินก็จะต้องรู้แน่นอนนะครับว่าตัวเขานั้นมีพลังจิตที่ไม่เสถียรมากพอเพราะว่ามันก็มีอีกคนหนึ่งนะครับที่เคยบอกเขาไปและคนนั้นก็คือองค์ชายซูเซียงที่อยู่ในนิกายเจิ้นหนานนั่นเองนะครับเคยสู้กันมาพระเอกก็คือแพ้ราบคาบเลยในตอนนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นที่กำลังเดินไปกับไทนิวนะครับจู่ๆมันก็มีกลุ่มขององค์ชายนายน้อยจากนิกายยินยางแห่งนี้นะครับก็จะเป็นเหล่าศิษย์ที่อยู่ในห้องเดียวกันกับพระเอกนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าพระเอกและก็ไม่พอใจพระเอกอีกด้วยนะครับพวกเขาก็เลยแบบมาที่นี่เพื่อมาหาเรื่องพระเอกนั่นเองแต่พระเอกนั้นก็รู้เยอะนะครับถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่ะมีเรื่องกับข้าแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่ามันจะผิดกฎต่อสถาบันยินยางแน่นอนพระเอกคือแบบพยายามหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุดนะครับแต่พวกเขาก็ไม่สนนะครับเพราะเนื่องด้วยถึงแม้ว่าจะไม่สามารถต่อสู้กันโดยพละการได้นะครับการที่ท้าประลองและก็เข้าสู่ในสนามความเป็นความตายมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับพวกเขาเองจึงขอท้าพระเอกนั้นประลองในการประลองแห่งชีวิตความเป็นความตายในครั้งนี้นะครับซึ่งพระเอกก็คงจะไม่ยอมอยู่แล้วนะครับใครมาท้าก็ต้องตอบตกลงไปสุดท้ายนะครับพระเอกก็เลยต้องยอมตอบตกลงในที่สุดจึงทำให้ข่าวที่มันรั่วไหลออกไปนะครับในการประลองของพระเอกและก็นายน้อยเผิงเจิงนะครับก็เป็นนายน้อยก็ไม่รู้นะครับว่ามีพลังที่อยู่ในระดับไหนแล้วนะครับตัวเขาเองก็ได้ขอท้าประลองกับพระเอกในครั้งนี้จึงทำให้เหล่าศิษย์ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่หรือว่าอาจารย์หญิงที่อยู่ในสถาบันยินหยางแห่งนี้นะครับพวกเขาที่ได้รับรู้แล้วนะครับว่าพระเอกนั้นมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วและก็ยังมาก่อเรื่องทำการประลองกับเขาอีกนะครับก็เลยได้มุ่งเดินทางไปที่สนามแห่งนั้นในทันทีก็อยากจะรู้นะครับว่าพระเอกในตอนนี้ก็แข็งแกร่งได้ถึงขนาดไหนกันแล้วแต่ถึงแม้พระเอกในตอนนี้ก็อยากจะเข้าร่วมการประลองเองนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ยอมจะสู้กับพระเอกนะครับพวกเขาก็อยากจะสู้กับผู้ติดตามของพระเอกแทนนะครับก็มีความคิดว่าในความแข็งแกร่งของพระเอกและก็ผู้ติดตามไทนิวนะครับพระเอกนั้นมีความอ่อนแอมากกว่าถ้าเกิดว่าจัดการผู้ติดตามของพระเอกได้ในการที่พวกเขานั้นจะสามารถจัดการและก็กดขี่พระเอกนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาแน่นอนนะครับจึงทำให้ไทนิวก็ตอบตกลงอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสู้ก็จะสู้นะฮะไทนิวก็เลยได้เดินขึ้นสนามไปแต่เนื่องโดยที่ในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าไทนิวจะมีพลังที่อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่5แล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับนายน้อยผู้นี้แล้วไทนิวก็เรียกได้เลยว่าแพ้ขาดลอยนะครับการโจมตีของไทนิวไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยและเขานั้นที่ได้โจมตีไทนิวมานะครับไทนิวแทบที่ไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้ถูกโจมตีซัดเข้าไปแบบรัวๆนะครับเรียกได้เลยว่าเละเทะสะบักสะบอมเลยไทนิวในตอนนี้แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าไทนิวจะแพ้หรือว่าชนะเพราะว่ามันก็จบไป EP ที่100ก่อนนะครับทุกคนก็เป็นเลขกลมๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ